สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบุปผาพาลุยอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะบุปผาจะพา เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนนะคะ เมื่อครั้ง อี พี ก่อนที่บุปผาได้เคยพามาทำบุญด้วยเงินสองบาท แล้วได้หินแม่น้ำโขงประมาณนี้ ตอนนี้นะคะบุปผายืนอยู่ที่วัดป่าสีดาพระรามลักษณ์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ วันนี้นะคะบุปผาจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ความคืบหน้านะคะในการสร้างหอพระอริยเมตไตรนะคะ ที่ครั้งที่แล้วรอบที่แล้วที่เพื่อนๆนะคะระดมทุนมากันร่วมสร้างนะคะ ว่าตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วว่าสำเร็จไปถึงไหนแล้วแต่ที่บุปผาเห็นเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีความสวยงามขึ้นแล้วนะคะ บุปผาดีใจมากเลยแบบว่าเงินสองบาทวันนั้นของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นบันไดขึ้นพระวิหารด้วยนะ ปะแต่ตามบุปผาไปชมด้านในเลยนะคะ ว่าข้างในนะคะจะเสร็จสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตามบุปผาไปเลยค่ะ บุปผาพาลุย บุปผาพาลุย ค่ะ วันนี้นะคะ บุปผาก็ได้มีโอกาสมาทำบุญกับ น้องๆนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วบุปผามาแล้วท้ายรถอ่ะมันมีอาหารเม็ดอยู่แค่นิดนึงทีนี้ก็เลยให้ได้ไม่หมดแล้วเหมือนน้องเขาจะกินไม่อิ่มอะค่ะแล้วก็เลยสัญญากับเขาไว้ว่าเดี๋ยวเกิดว่ารอบหน้ามาอีกเนี่ยจะเอามาให้อีกวันนี้นะคะ บุปผาก็เลยเอามาสิบกิโลเลยค่ะ จุกๆกินกันให้อิ่มๆไปเลย เจ้าแดงไปตามเพื่อนมาเร็ว มาเร็ว ไปตามแพนด้าไปด้วย
I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
มายัง
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
แพนด้า ติดพระอาจารย์
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
อือหื อ
Living life every day, late at night, not okay.
เรียบร้อย
All I want, and I pray, all I need are some better days.
มาลูกมา
Yeah, all I need are some better days.
อื มเอาลูกอ่ะ
Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
อ่า มาแล้ว
You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay.
มาแล้ว
Living life is doing lots of cocaine.
แดงเองนี่มา
Wait, no, it's living with no shame.
ทุกทุก ที่เลยนะ
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
ฮะ
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
นี่ มาทุกที่
Some of us need purpose to overcome.
เลยนะไอ้แดง
But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us.
เดี๋ยวให้แม่ ไว้
Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life.
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
นี่เป็นบ่อน้ำด้านหน้า พญานาคทั้งหมดก็มีทั้งหมดอ่ะเจ็ดเสียนซ้ายขวาเป็นสีทองแล้วก็สีเงินแล้วก็นี่จะเป็นด้านในวันนั้นที่บุปผามานะคะตรงนี้นะคะบ่อน้ำตรงนี้ยังไม่มีเลยแล้วก็องค์ พญานาคก็คือยังไม่ได้ขึ้นแบบเป็นเจ็ดเสียนยังไงนะคะแล้วก็สียังไม่ได้ทาวันนี้ก็เริ่มทาสีมีความทองแบบลุ้งๆแล้วก็สีเงินดูแบบ ยังไงอ่ะมันเป็นมันเป็นเงินแบบเหมือนสีเงินจริงๆอ่ะเหมือนสีมันจะสะท้อนออกมาเลยแล้วก็ทางด้านนี้นะคะเป็นบันไดวันนั้นมานะคะบันไดก็ยังไม่มีนะวันนั้นยังเป็นแบบเป็นโครงสร้างอยู่เลยค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวตามไปชมด้านในนะคะ ว้าวหินอ่อนด้วย ว้า
Living life every day, late at night, not okay.
ว อู้
All I want,
วันนั้นยังไม่ได้ขึ้นโครงสร้างขนาดนี้
and I pray,
เลยค่ะวันนี้แบบสวยงามแล้วอะ
all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
บุปผายืนอยู่ที่ จุดที่หนึ่งก็ คือชั้นหนึ่งนะคะ
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ชั้น หนึ่งก็คือตรงนี้จะ เป็นฐานของอ่า พระวิหารนะคะมี
I like to be my own worst enemy.
ความสูง ประมาณสามชั้นนะคะ
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
เดี๋ยวบุปผาจะพาไป ชมรอบๆ ก่อนนะคะว่า ชั้นหนึ่งมี ความคืบหน้า
See you in the next life, hope to be a better me.
เป็นอย่างไรบ้างนะคะวิหารนี้
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
นะคะที่บุปผา ได้คุยกับพระ อาจารย์นะคะ วิหารพระ ศรีอริยเมตไตร นะคะพระอาจารย์ท่านแจ้งให้
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
ให้ฟังนะ คะว่า วิหารนี้จะเป็นสถาน
Better change my mindset, meditate.
ที่เก็บสรีระร่างของ
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
หลวงปู่ทองทิพย์นะ คะแล้วก็
I could walk, see, hear, I should celebrate.
เก็บ วัตถุโบราณที่เป็น
Think I could change my mind, maybe elevate.
ทั้งวัตถุ มงคลแล้วก็เป็นโบราณสถานไว้ที่นี่นะคะมาจากว่าในที่เก่าเนี่ยคือมัน มันล้นแล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย safety เท่าไหร่พระอาจารย์ก็เลยดำเนินการสร้างที่นี่ขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสถานที่ ไว้ให้พวก เราอะค่ะได้
Kinda stuck between a rock and a hard place.
มา ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน
Do I work hard or live at my pace?
ด้วยนะคะแล้วก็
You're only young once, yeah, that's all great.
จะได้ มีที่
But I also want a future where I'm okay.
สวยๆเวลาเรานั่งสมาธิจิตใจเรา จะได้สงบ
Living life is doing lots of cocaine.
เนาะ ไปตามบุปผาไปดูชั้น
Wait, no, it's living with no shame.
สองเลย ตามมาเลยค่ะบุป ผาพา
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
ลุย
I guess it's different for each of us, and that's okay. But I just wanna be happy.
ก็จะเป็น
Living life
บันไดนะคะขึ้นชั้นสอง
every day, late at night, not okay.
โอ้โห โอ
All I want,
้วันนั้นนะคะยังเป็นปูนปั้น
and I pray,
เปลือยอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ
all I need are some better days.
แล้ววันนี้ นะคะดูดิ
Me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
แบบ เริ่มเห็น ความสวยงามขององค์พญานาคแล้ว
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ค่ะ องค์พญานาคจะ เป็นสีเขียวนะคะเริ่ม
I like to be my own worst enemy.
ว้า วมีลูกกระตาแล้วด้วยวัน
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
นั้นเป็นแค่แบบปูนเปลือยๆ เองรู้สึก บุภาก็รู้สึกว่าปลื้มนะเพราะ
See you in the next life, have to be a better me.
ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการได้เป็นสะพานบุญ
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ให้เพื่อนๆได้รู้จัก วัดนี้แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนานะคะไปตามบุภามาเรื่อยๆ
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
นะคะ
Better change my mindset, meditate.
ตอนนี้บุภากำลังจะ พาเพื่อนๆไปดูที่ชั้นที่
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
สองนะคะ
I could walk, see, hear, I should celebrate.
ดูสิวันนี้เป็นหินบันไดเป็นหิน
Think I could change my mind, maybe elevate.
อ่อนแล้วว่า
Living life every day,
วันนั้นยังเป็นโครงสร้างแล้วก็มีเหล็กแบบเดินต้องระวังมากเลย
all I need are some better days.
แล้วตอนนี้นะคะบุปผาก็ยืนอยู่ที่ชั้นสองของพระวิหารนะคะ แต่ชั้นสามเนี่ยมันจะเป็นการเดินที่ขึ้น step ไป เดี๋ยวบุปผาจะพาชมบรรยากาศรอบๆชั้นสองก่อนนะคะ ว่าเราสามารถที่จะเห็นบรรยากาศของตัวเมืองได้หรือเปล่าตามบุปผามาเลยนะคะ
Cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's
ตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แดดก็จะร้อนนิดนึงด้วยธรรมชาติของเมืองไทยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อเพื่อ เอฟ ซี จะได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงของวิหารนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะบุปผามายืนจุดชมวิวจุดที่ชั้นที่สองนะคะ ก็จะเห็นแบบว่าเห็นวัดนะคะไปรอบๆ แล้วก็มีทุ่งนาโอ้โหเขียวขจีมาก นอกจากจะได้มาชมวัดนะคะยังได้มาชมบรรยากาศของวิถีชีวิตของชาวหนองคายด้วยที่เขายังมีอาชีพ ทำไร่ทำนานะคะตอนที่บุปผาขับรถเข้ามายังเห็นคนทำนาอยู่เลยตามไปดู step ที่สามชั้นที่สามกันนะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ว้าวมีลูกเทวดาด้วยนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะร่วมปั้นร่วมสร้างก็ติดต่อได้ที่พระอาจารย์เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวบุปผาจะแปะลิงก์แล้วก็เบอร์โทรติดต่อพระอาจารย์ให้นะคะไปมาดู step ที่สามชั้นที่สามกันเลยค่ะ โอ้โห ว้าววันนั้นยังไม่มีอะไรเลยอะวันนี้มีกระจกแล้วอะ อันนี้น่าจะเป็นด้านข้างเดี๋ยวบุปผาพาไปดูด้านหน้านะคะ ว้าว แล้วตอนนี้นะคะบุปผาก็ได้ขึ้นมายืนที่ชั้นสามนะคะเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเริ่มมีกระจกเอาไว้เชิญสรีสรีระร่างของหลวงปู่ทองทิพย์ขึ้นมาประดิษฐานณที่นี้และที่นี่นะคะบุปผาจะบอกว่าเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์อย่างมากมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่เราเห็นงานปั้นนะคะพญานาคที่อยู่รอบๆที่เนี่ยทั้งวิหารเนี่ยเป็นฝีมือของพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดที่นี่นะคะปั้นคนเดียวเลยนะคนอื่นขึ้นทรงขึ้นศีรษะขึ้นเศียรเนี่ยพระอาจารย์เล่าว่าขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้ปูนก็คือไม่เกาะตัวแต่พอพระอาจารย์มาทำเชื่อไหม ขึ้นได้หมดเลยเจ็ดเศียรคือพระอาจารย์ทำคนเดียวจริงๆนะคะไปเดี๋ยวบุปผาจะอันนี้เขาเรียกว่าด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพญานาคตรงนี้นะคะก็จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็ เป็นหางพันรอบเลยนะรอบฐานพระวิหารที่จะเก็บสรีระร่างหลวงปู่ดูสิ ใครจะเชื่อมั้งว่าพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดเป็นคนทำเองทั้งหมด สวยงามมากแล้วคิดดูฝีมือพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่ได้จบช่างศิลป์นะ ดูฝีมืออย่างกับว่าอย่างอย่างกับพระอาจารย์เรียนช่างมาเองเลยอะค่ะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ก็คือพญานาคเจ็ดเศียรจะหันหน้าไปข้างหน้า พญานาคเจ็ดเศียรหันหน้าไปข้างหน้าแต่เป็นตรงนี้เป็นด้านหลังโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าพระอาจารย์ทำเองจริงๆนะคะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
แม่น้ำโขงที่รอบที่แล้วที่บุปผาร่วมระดมทุนนะคะที่ว่าก้อนละสองบาทตอนนี้กลายเป็นลำตัวของพญานาคแล้วว่าแบบอยากให้เพื่อนๆมาเห็นคือแบบสวยสวยงามมากแล้วคิดดูดิกว่าจะได้ขนาดนี้พระอาจารย์นะคะ เอาทีละก้อนมาต่อเป็นเกล็ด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 ดูดิโอ้โหเป็นทั้งตัวเลยค่ะว้าวสวยมากมากเลยอะดูดิเป็นหางเป็นตัวไปหมดเลยอะแล้วเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะดูดิ เป็นทั้งสองฝั่งเลยอะโอ้
It's different for everyone. Some of
สวยมากเลยอะอันนี้หินเนี้ยของแท้เลยนะคะมาจากมาจากลุ่มแม่น้ำโขงเลยนะ
said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
โอ้โห
Trust your gut,
สวยงามมากอะแล้วก้อนนี้คือลักษณะแปลกมากเลยเป็นก้อนเท่ากันหมดเลยนะมันแปลกตรงนี้เพื่อนๆมันเป็นไปได้ยังไงว่าก้อนหินทุกก้อนอะจะมีความเท่ากันหมดอะ โดยที่แบบว่า มันมันเกิดจากตามธรรมชาติอะแต่พอมาถึงวัดเนี้ยหินทุกก้อนอะ มันเรียงเหมือนโดนจับเรียงมาแบบเข้าล็อกนี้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 เออมันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกอีกอย่างเนาะก็ของแบบนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะฟังเพื่อการบันเทิงเนาะป้าเดี๋ยวบุภาจะพาไปลุยด้านอื่นนะคะจุดอื่นตามบุภามาลุยเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะจะเป็นยานพาหนะนะคะที่หลวงปู่ทองทิพย์ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะคือใช้ในการ ไปประกอบกิจอะไรก็คือท่านจะใช้รถคันนี้และที่สำคัญนะคะเมื่อรอบที่แล้วนะคะบุภามีความโชคดีกับ สามตัวท้ายเต็มๆแล้วอันนี้เป็นป้ายทะเบียนยังอยู่เหมือนเดิมแต่รอบที่แล้วบุภาถูกเต็มๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามตัวเนี้ยบุภาถูกเต็มๆอันนี้บุภาไม่ได้แบบว่าแนะนำนะคะเพียงแต่แค่มาแชร์มาเล่าสู่กันฟังว่าบุภามาที่วัดนี้แล้วมีความโชคดียังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะวันนี้นะคะบุภาก็กราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบุภาตลอดมานะคะส่วนคลิปหน้าหรือคลิปถัดไปนะคะอย่าลืมนะคะกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะในคลิปต่อๆไปว่าบุภาจะพาไปทำบุญพาไปลุยที่ไหนตามบุภามาเลยค่ะบุภาพาลุย บุภาพาลุย